หุ่นยนต์แปลงร่างเป็นเครื่องบิน ของโรเตอร์
ตกลงอะไรครับแฮมชีส
พ่อซื้อให้ใช่ไหมลูก
พรุ่งนี้จะมาอีก วันนี้มาชดเชย
ใช่ไหมลูกอันนี้
เราให้ที่
พ่อซื้อให้
หน้าที่ตัวเองนั่ง
หอมพ่อยังพ่อซื้อให้
ไม่ใช่หน้าที่หนู
หอมแก้มพ่อยังพ่อซื้อให้
อันนี้หนูต้องดูด้วยนะ
โอ้โหตอนนี้ แปลงกลับมาเป็นหุ่นยนต์แล้ว
พ่อมันเก็บขาได้ด้วยนะ
ดูสิตอนนี้กลับเป็นยานอวกาศแล้วโอ้โห สุดยอดไปเลย